สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องของแป้งโกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็คือ เราต้องไปเขาชนไก่นะคะ เนื่องจากเราเรียนรอดอนะคะ ปีนี้ปีที่ห้าแล้ว ตอนแรกก็คือแบบไม่อยากไปเท่าไหร่เพราะว่าด้วยสถานการณ์อะเนาะทุกคนก็คือถ้าไม่ไปมันก็จะไม่ผ่านใช่ไหมแล้วก็ต้องมาเรียนปีหน้าอีกรอบนึงแล้วก็เออ ไปก็ไปไปก็ได้ ก็คือไหนๆก็ถ้าไม่อยากไปมันก็ต้องไปอยู่ดีเนาะทุกคนเราก็ต้องมาเตรียมของใช่ไหมคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเออ ไกด์แล้วกันว่าไปรอเตรียมอะไรไปบ้างนะคะในแบบฉบับของเรานะคะอาจจะเป็นประโยชน์แก่เออเพื่อนๆหรือว่าน้องๆปีถัดๆไปนะคะที่จะได้ไปเขาชนไก่นะคะจากประสบการณ์นะคะ ไปมาสองครั้งแล้วก็คือตอนปีสองกับปีสามนะคะคือตอนมห้ากับมหกนั่นเองนะก็คือตอนปีหนึ่งที่เรียนปีสี่นะคะไม่ได้ไปนะคะเพราะว่าโควิดระบาดรุนแรงมากวันนี้นะคะเราก็จะมา เปิดให้ดูแล้วกันว่าเราเตรียมอะไรไปบ้างนะคะสำหรับยุคนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็ต้องเอาเสื้อไปเนาะอันนี้ยังไม่ได้รีดนะคะทุกคนแค่มาแบบกองๆไว้นะคะ เสื้อเราก็ต้องเอาไปแล้วเนาะเพราะว่าเราต้องใส่ทั้งไปแล้วก็กลับใช่ไหมใส่ตลอดการฝึกก็จะมีเสื้อนะคะนี่ก็จะเป็น เสื้อเนาะเอาไปสองตัวนะคะเพราะว่าเราไปสองวันนะคะเขาลดเหลือเขาลดเหลือสามวันสองคืนนะคะก็คือ คุณครูบอกว่าเอาเสื้อไปสองตัวพอก็คือ ใส่ตอนอาบน้ำวันแรกใช่ไหมแล้วก็ตื่นเช้ามาวันที่สองก็ใส่ตัวเดิมเพราะว่าตอนเช้ามันอาบน้ำไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่ามันจะไม่ทันใช่ไหมเขาก็จะให้เวลาล้างหน้าแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็โอเคอยู่จะบอกว่า เราไปสองครั้งอะทั้งตอนปีสองกับปีสามอะเราอาบน้ำทุกครั้งนะคะอาบน้ำทุกวันไม่มีวันไหนที่ไม่ได้อาบเลยคือแบบโชคดีมากที่แบบว่าไปทันแล้วอะไปวิ่งรอหน้าห้องน้ำมาทันแล้วก็ได้อาบน้ำนะคะจะมีเสื้อกล้ามนะคะ โอเคแล้วก็จะมีเออกางเกงขาสั้นนะคะใส่ข้างใน ใส่ข้างในแล้วก็ใส่กางเกงรอดอทุกคน บางคนอาจจะไม่ใส่แต่ว่าเราแบบว่าไม่ใส่ไม่ได้บางทีบางทีกางเกงมันแบบมันหนาทุกคนมันก็จะสีขาใช่ไหมล่ะว่าเดินถ้ามันเดินไม่เยอะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าแบบว่าเข้าค่ายอะมันเดินตลอดอะเออใส่ซับในก็ยังดีกว่าอะไรเงี้ยมันซับเหงื่อข้างในได้ด้วยเพราะว่าอาบร้อนนะคะ อ่ะเสื้อจะมีแค่นี้แหละนะคะก็คือเสื้อยืดสองตัวเนาะแล้วก็ชุดรอดอหนึ่งชุดคือจริงๆคนเอาไปสองชุดนะคะแต่ว่าเราหายืมไม่ได้นะคะคือเพื่อนบางคนก็ไม่ได้เรียนแล้วก็บอกว่าหาชุดไม่เจอแล้วก็เลยเนาะเลยยืมไม่ได้นะคะต่อไปนะคะจะเป็นหมวดของเอ่อที่อาบน้ำละกันผ้าถุงไปด้วยนะคะ คือผ้าถุงอะถ้าเราอาบในห้องน้ำอะ แล้วก็สามารถเอามาเปลี่ยนชุดได้ อะไรเงี้ยคือว่าเอาผ้าถุงแห้งอะคลุมตัวใช่ไหมคลุมมาถึงคอใช่ปะแล้วก็ใส่เสื้ออันนู้นอันนี้อะไรเงี้ยเปลี่ยนเสื้อได้ข้างในนะคะคือเอาไปก็คือเอาไปเปลี่ยนเสื้อได้เปลี่ยนกางเกงอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องใช้ผ้าถุงนะบางทีเราใช้ผ้าขนหนูอย่างเงี้ยบางทีมันหลุดไงแต่ผ้าถุงมันแบบว่ามันมียางยืดใช่ปะมันยืดกับเราอะไรเงี้ย แล้วก็ผ้าขนหนูไปด้วยนะคะ ก็ใช้เช็ดนิดหน่อยแหละมันอาจจะไม่เปียกมากนะคะจากประสบการณ์เราคือแบบว่า ได้สระผมแค่วันเดียว ใช่ตั้งปีสองปีสามเหมือนคืนที่สองเขาจะให้เวลาอาบน้ำเยอะมากแล้วก็เลยจะมีเวลาสระผมนะคะก็เอาไปเช็ดผมอะไรอย่างนี้นะคะถ้ามันไม่ได้เปียกเยอะแล้วก็เอามาห่มตอนกลางคืนได้ถ้ามันหนาวมากๆเลยนะเอออุปกรณ์อาบน้ำนะคะอันนี้นะคะเราเตรียมขันส่วนตัวไปมันไม่ใช่ขันเรามันเป็นแก้วน้ำนะคะคือถ้าเอาขันไปอ่ะมันใหญ่เกินไปทุกคนแล้วก็อันนี้ก็คือแบบว่า เอาไปแปรงฟันตอนเช้าได้มันถือได้แบบสะดวกสบายนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบของเราเนาะทุกคนอาจจะเออเอาขันไปแต่เราแนะนำเป็นแบบนี้มันก็สะดวกดีนะทุกคนอาจจะเป็นแก้วพลาสติกก็ได้ เอออะไรก็ได้โอเคต่อไปจะเป็นแก๊งของแบบพวกอาบน้ำเนาะ นี่เราไปเป็นแบบนี้ นี่ยาสีฟันนะคะเดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมไงทุกคนคือยาสีฟันแบบซองเล็กๆพกพาง่ายนะคะทุกคนราคาไม่แพงด้วยสิบสี่บาทเองค่ะมันก็แบบดีนะคะเคยใช้มาเนี่ยนี่ก็แปรงสีฟันนะคะทั่วไปเลยแล้วว่าพกไปแบบนี้มันก็ดีนะเพราะว่ามันจะได้ไม่โดนเชื้อโรคด้วยเนาะมีอะไรที่ปิดแบบนี้นะคะต่อไปจะเป็นพวก ครีมอาบน้ำกับยาสระผมนะคะก็คือทั่วไปเลยก็เตรียมไปก่อนไม่รู้ว่าจะได้สระผมหรือเปล่าแต่อาบน้ำเนี่ยได้อาบน้ำแน่นอนนะคะตอนแรกเอาสบู่ไปคือสบู่เราไม่แนะนำให้เอาไปเพราะว่ามันเก็บยากแล้วบางทีแบบ มันอาจจะหลุดอะไรเงี้ยมันถ้ามันตกจากมือเราใช่ไหมมันก็จะไปที่พื้นนะพื้นมันก็จะมีเศษ อะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมมันก็จะติดอยู่ตรงสบู่นะมันก็จะสกปรกได้เราอยากแนะนำให้ทุกคนว่าเตรียมถุงแบบนี้ไปก็ดีซิปล็อกอย่างเงี้ยหรือว่าจะถุงพลาสติกธรรมดาอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเพราะว่าบางทีอะฝามันปิดแน่นแล้วใช่ไหมเรามีประสบการณ์คือไม่ได้ใส่ถุงแบบนี้รอบนึงคือมันหกอะทุกคนมันหกได้ยังไงก็ไม่รู้คือแบบมันก็ปิดฝาแน่นแล้วแต่มันก็หกแล้วก็เลยเออแนะนำนะคะให้เป็นแบบถุงแบบนี้นะคะใส่ไปเออเราอยู่ในกระเป๋ามันจะได้ไม่หกไม่กระจุยกระจายอะไรเงี้ยเออมันก็ safe ด้วยเนาะกระเป๋าเราจะได้ไม่เล็ก item อีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำก็คือเป็นแป้งโยคีนะคะ แป้งโยคีใช่ไหมถ้าผู้ชายใช่ไหมคะผู้ชายก็จะได้นอนเต็นท์ใช่ไหมนอนเต็นท์ก็เอาเนี้ยไปโรยรอบๆเต็นท์อะคือมันจะไม่มีแมลงหรือว่ามันจะไม่มีมดมาอยู่เลยเพราะว่า เออมันมันป้องกันแมลงด้วยมั้งแบบที่คนเขารีวิวมานะมันป้องกันแมลงด้วยอะไรเงี้ยโรยแบบว่ารอบเต็นท์เลยนะคะเออจะได้ไม่มีมดเข้ามาแต่ว่าผู้หญิงนะผู้หญิงไม่ได้นอนเต็นท์นะผู้หญิงจะนอนในโรงนอนก็คือแบบมันเจอมันเจอเป็นบ้านนะทุกคนบ้านใหญ่ๆกว้างๆใช่ไหมแล้วข้างในมันก็จะโล่งหมดเลยนะคะแล้วก็เออเราต้องเตรียมผ้าไปปูนอนด้วยนะคะเป็นผ้าอะไรก็ได้หรือว่าจะเป็นผ้าใบก็ได้ที่เขาให้ซื้อในเครื่องสนามทุกคนแต่ของเราอะหายไปแล้วหายทั้งกระเป๋าแล้วก็ผ้าใบนะคะหายไปด้วยเลยคือผ้าใบมันดีทุกคนคือแบบว่าเปียกน้ำมันก็ทำความสะอาดง่ายหรือว่าถ้ามีฝุ่นอะไรเงี้ยมันปัดได้ง่ายนะคะถ้าเป็นผ้าแบบผ้าผ้าห่มผ้าปูนอนทั่วไปอย่างเงี้ยเออบางทีฝุ่นมันก็ยังติดเกาะอยู่ใช่ป่ะผ้าใบมันแบบปัดออกไปได้เลยนะคะหรือว่า อันนี้เอาไปทาเท้าได้นะคะคือแบบเราใส่รองคอมแบททุกคนใช่ป่ะทั้งวันอะแน่นอนคือถึงจะอาบน้ำถึงจะล้างเท้าอะไรสะอาดแล้วว่ามันก็อาจจะมีกลิ่นอยู่อะไรเงี้ยคือจากประสบการณ์คือ ทาแบบรอบเลยอะทุกคน ทาทั่วทั้งเท้าแล้วเอาจนเราจะไม่ยกเท้าให้ดูนะคะ ก็คือแบบเออทาทั่วเลยใช่ไหมแล้วก็ใส่ถุงเท้าแล้วก็ใส่คอมแบทอย่างเงี้ยเออพอมาตอนเย็นตอนจะอาบน้ำอะมันไม่มีกลิ่นอะทุกคนคือแบบ บางทีใช่ปะเราไปเรียนรอดอแบบว่ากลับบ้านมาอย่างเงี้ยมันก็จะมีกลิ่นแต่คือถ้าใช้อันเนี้ยมันไม่มีกลิ่นเลยนะคะ ก็คือพกไปก็ดีนะคะเออมันก็ ไม่ไม่มีกลิ่นก็ดีกว่าทุกคนเท้าก็เตรียมไปสองคู่นะคะก็คือ ใส่ ใส่วันที่สองใช่ไหมแล้วก็วันที่สามก่อนกลับต่อไปนะคะก็จะเป็นเออ ทิชชู่เปียกก็พกไปก็ดีนะคะทิชชู่เปียกนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะทุกคนพกไปก็ดีนะคะเพราะว่าเออมันล้างมือได้ด้วยเนาะแบบว่าอาจจะพกซองเล็กกว่านี้หน่อยนะคะพกไว้ติดตัวอะไรเงี้ยใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าเนี่ยใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าเสื้อเราหรือว่าใส่กระเป๋าข้างล่างอย่างเงี้ยหรือว่าใส่กระเป๋าข้างๆกางเกงก็ได้นะคะเอาไว้แบบไปล้างไม้ล้างมืออะไรเงี้ยบางที เราไม่ได้พกน้ำไปอะไรเงี้ยบางทีแบบว่ามีแต่น้ำกินอะไรเงี้ยแล้วก็เสียดายน้ำกินใช่ไหมแล้วก็เอาน้ำเนี่ย เอ้ยแล้วก็เอาทิชชู่เปียกในเช็ดใช่ป่ะแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยมันก็สบาย เออมันก็สะดวกสบายดีนะคะแล้วก็เออเตรียมถุงซิปล็อกไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ สิ่งที่เขาให้เตรียมไปก็คือเข็มขัดนะคะแล้วก็กระติกน้ำอันนี้มันก็ดีนะทุกคนมันใส่น้ำได้เยอะดีนะคะเมื่อกี้คือมันสะดวกดีอะทุกคน อืมอันเนี้ยจำเป็นนะคะ สะดวกด้วยง่าย ง่ายต่อการใช้ชีวิตของเราด้วยนะอ่ะต่อไปจะเป็นแก๊งของแบบเออสุขาอนามัยละกันเพราะว่าช่วงนี้เนาะเราก็จะมีเออแอลกอฮอล์นะคะยังไม่ได้ไปเติมนะคะเออนี่เป็นแบบสเปรย์เลยเราจะไปซื้อแบบเจลมาเยอะมากอันนี้กะว่าจะเอาพกไปใส่กระเป๋าเสื้อนะคะ แล้วก็พกกระชายไปด้วย ไม่รู้นะคะกินไปแบบบำรุง แล้วก็จะมีเออที่พ่นจมูกนะคะ พ่นจมูกพ่นไปแล้วก็พ่นประจำนะคะถ้าออกไปข้างนอกแล้วก็เออมีที่พ่นปากด้วยแต่ว่าอยู่ที่บ้านนะคะไม่มาเป็นโปรโพลิสเรากะว่าจะเอาเออ ยาแก้แพ้หรือยาพาราไปด้วยเนาะ เออก็เตรียมไปเผื่อแบบโดนฝนนะทุกคนเพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าฝนนะคะเออช่วงที่เราไปนะคะเป็นวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคมนะคะก็คือจะเป็นช่วงหน้าฝนอยู่นะคะก็ทิชชู่เลยค่ะทิชชู่ที่บ้านนะคะเดี๋ยวเตรียมไปด้วยเลยเออเราจะไปซื้อทิชชู่อันเล็กๆแล้วก็พกติดตัวไว้เผื่อว่าเหงื่อมันจะออกเยอะมากๆก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผ้าพันคอนะคะผ้าพันคอคือ ถ้าทุกคนไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่แต่ถ้ามีมันก็ดีนะคะเอาไว้แบบว่ากันฝุ่นอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้เราก็ใส่แมสอยู่แล้วเนาะเออมันก็ไม่ต้องเอาผ้าพันคอไปก็ได้ หรือว่าจะเอาไปปิด อะไรเงี้ยกลัวดำอะไรเงี้ยก็โอเคนะคะต่อไปก็จะเป็นแมสนะคะที่เราต้องเตรียมไปแล้วก็ใส่ถุงซิปล็อกแบบนี้ไว้นะคะ มันจะได้ไม่สกปรกด้วยหรือว่าแมสใครที่แบบว่ามันซีลแยกอะไรเงี้ยซีลแยกเป็นชิ้นๆอะไรเงี้ยเอออันนั้นก็สะดวกดีเข็มขัดทั่วไปนะคะเครื่องแบบทั่วไปเข็มขัดเราห่วงนะคะอยู่แล้วนะคะต้องเอาไปแล้วก็มีเน็ตนะคะผู้หญิงก็ต้องติดเน็ตเข็มกลัดด้วยนะคะสำรองไว้คือเราไม่ได้พกเข็มก็ได้ทุกคนคือคุณครูก็แนะนำว่าให้พกไปจะแบบกระเป๋าขาดหรืออะไรเงี้ยก็เย็บได้นะคะ เงินเราแนะนำว่าให้เอาเป็นแบงค์ย่อยไปดีกว่า เออแบงค์ยี่สิบหรือว่าเหรียญอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าทุกคนแบบว่า ทุกคนจะเอาแบงค์ร้อยมาเหมือนกันหมดเลยอย่างเงี้ย เออที่ร้านก็จะไม่มีตังค์ทอนให้นะคะ ถ้าเรามีเหรียญหรือว่าแบงค์ย่อยอย่างเงี้ย เออเราก็จะได้แบบว่า จ่ายพอดีปุ๊บเสร็จเรียบร้อยเลยอะไรเงี้ย ไม่ต้องรอคิวนาน ไม่ต้องรอตังค์ทอนนานๆอะไรเงี้ย เราบันทึกนะคะเอาไปด้วย ก็มีบัตร เออต้องปิดเลยก็มีบัตรนะคะ บัตรมาแล้วที่สำคัญนะคะคือปีสามถึงปีห้านะคะ จะได้สอบยิงปืนนะคะ ก็ต้องมีที่อุดหูนะคะ อันนี้เราซื้อไว้ตั้งแต่ปีสองปีสามเลยไม่รู้อะเราจะมีที่อุดหูนะคะ ถ้าใครหาซื้อไม่ได้ที่ค่ายมีขายนะคะ <laughs> คือแบบว่าครูฝึกเขามีขายทุกอย่างทุกคนเออต่อไปจะเป็นพวกแบบสกินแคร์ละกันเนาะ เพราะว่า ชะนีอะเนาะเราก็ต้องพกไปบ้าง ก็จะมีลิปมันนะคะ ว่าเราติดทาลิปมัน ถ้าใครแบบว่าไม่ซีเรียสไม่เอาไปก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเราลิปมันไป แต่เราไม่ได้เอาลิปสีไปนะคะ เพราะว่ายังไงก็น่าจะไม่ได้ทาทุกคน เพราะว่า คือบางทีก็อยากแต่งหน้านะทุกคน แต่ว่ามันเหนื่อยอะพอมันเหนื่อยจริงๆอะมันจะไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ แล้วก็เอาครีมกันแดดไปด้วยนะคะพกแบบซองไปนะคะ มันก็ดี มันก็สะดวกดีนะคะ แบบว่าไม่ไม่กินเนื้อที่กระเป๋าด้วยประหยัดเนื้อที่นะคะ แล้วก็การการมันหกด้วยดูถ้ามันเป็นหลอดใช่ไหมถ้ามันโดนอะไรทับไป มันก็จะแบบว่า ทะลักออกมาเละเทะอะไรเงี้ย แต่แบบซองมันก็แบบ โอเคกว่านะคะ แล้วก็สกินแคร์นะคะ ก็น้ำหอมนะคะ อืมพกไปด้วยก็ดีนะคะ เออ มันก็แบบว่าฉีดนู่นฉีดนี่อะไรเงี้ย แบบว่ากลิ่นเสื้อกลิ่นอับหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ฉีดไปก็ดีนะคะ แล้วก็จะมีโฟมล้างหน้าอีกนะคะ แต่ว่าอยู่ในห้องน้ำไม่ได้มา โอเค เออ แล้วก็ต้องเอารองเท้าแตะไปด้วยนะคะ ของเรานะคะ เราจะ list เป็นรายการแบบนี้ว่าจะเอาอะไรไปบ้าง แล้วเราก็ค่อยติ๊กๆนะคะว่าเอาอะไรไปบ้างเนาะก็คือทุกคนต้องเอาช้อนส้อมไปด้วยนะคะ เพราะว่า คือเขาก็มีขายแหละแต่ว่าเราเอาของเราไปก็ประหยัดเงินดีแล้วก็สะอาดด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปใช้ใส่ชาร์จ power bank แล้วก็ถุงพลาสติกแน่นอนสำคัญมากเพราะว่าบางทีเสื้อเราเปียกเนาะอะไรเงี้ยเราก็เออใส่ถุงพลาสติกกลับมาซักที่บ้านเลยน่าจะประมาณเท่านี้แหละทุกคน ถ้าถ่ายมาได้นะคะ จะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ โอเค ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วค่ะ กระเป๋าของเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาทำอะไร
เรามาอยู่ที่เขาชนไก่กันแล้ว นี่ก็เป็นเวลาพัก
ฝนจะตกแล้วเนี่ย
ใช่ ไม่เคยมาเขาชนไก่แล้วเห็นสีเขียว <laughs> มาทีไร มาทีไรคือทั้งฝุ่นและแดด
ดินแดง
เออ อันนี้คือ
แดง
ไม่เป็นหวัดก็ ไม่สบาย
สบาย
ไม่เป็นหวัดก็ไม่สบาย ไม่มีการเป็นลมแดดแน่นอน
อีก
ถ่ายได้แค่นี้แหละ ถ่ายเพื่อนไม่ได้ ของโอ แล้วก็บ้านของเราอยู่นู่น นู่นเลย ครับ
อ่าเขาเซียนนะคะ
โลโฉ
เอ้า นึกถึงตอนเวลาเอาออกด้วยนะเว้ย
เฮ้ยผัดอื่นเขาเอาออก เราผัดแรก เราทำให้ผัดอื่นเอาออก นี่ไงผัดแรกมาฟังค่ะ นี่จะมาทัวร์ บ้านของเรานะคะ ก็คือดีใจมากได้นอนข้างนอก เพราะว่ามันโล่งกว่านะคะ ก็แบบดีมาก ตอกเต็นท์เองด้วย จะบอกว่ากางเต็นท์เองด้วย <laughs> ผู้ร่วมชะตากรรม
เนี่ยพากันมาลำบาก
นี่เลยค่ะ
นอนดีๆไม่นอน
เออ พากันมาลำบาก เฮ้ยมันโล่ง สบายกว่าเยอะ นี่ใช่กลางคืนก็คือจะมืดมากๆแน่ๆ ถ้าฝนตกก็คือ ก็ไม่เปียกหรอกทุกคน
ตกก็ชิบหายไงคะ
ฝนตก ฝนตกไม่เปียก
เปียกด้วย
เปียกนิดเดียวไม่เปียกหรอก บ้านของเรา ก็คือนอนคนเดียว สบายๆ กลางคืนวันที่สองนะคะ พรุ่งนี้จะได้กลับบ้านแล้ว เย่ เย่เย่เย่ใช่ไหม นี่ก็มานั่งรอให้ผมแห้งนะคะ ก็คือนั่งชิลรอเพื่อน กลับมา เพราะเพื่อนไปทำเป็นตัวแทนไปทำกิจกรรม เราก็เลยต้องนั่งรอเพื่อน เพื่อนเพื่อนอีกคนนึงอยู่ในห้อง แต่เราไม่อยากเดินไปอยากเดินไปเราอยากนั่งข้างนอกโล่งๆ เอ้าใครขโมยรถอีก ชิลเวอร์นั่งรอให้ผมแห้ง พรุ่งนี้ได้กลับแล้ว เย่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 ไม่เห็นหน้าเลย ไม่เห็นหน้าเลยใช่ไหม โอเค บ๊ายบาย นี่นะคะ วันที่สอง เราได้อยู่เวรนะคะ เออป้ายชื่อเป็นปีสี่ แต่จริงๆอยู่ปีห้าแล้วนะคะ อยู่เวรยาวๆไปจ้ะ เลิศๆวนไป ผู้รอดชีวิต ได้กลับบ้านแล้ว
เฮ้ย
เป็นไงสามวัน
แทบลากเลือด
จริงเหรอ ไม่เหนื่อยนะ แค่เดินเยอะ
เออเดินแล้วเท้าเปื่อยเลยอ่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าปี เออปีก่อนๆเหนื่อยกว่านี้
ทดสอบตอนนี้มีเอ่อ
นี่เราหยุดพักไง
นักเรียนขอเพลงประมาณห้าเพลงนะครับ
ไม่ได้วอร์ม
ตอนนี้
เออ ถือว่าไม่ค่อยโหดก่อนโควิดอ่ะ
ใช่เราผัดแรกด้วย ดีไม่โดนเปรียบเทียบ
ไปแล้วจ้ะครูเรียกแล้วจ้ะ
อ้าวตอนนี้ได้เวลาเปลี่ยน